ขอแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 ของกลุ่มนิติราษฎร์เนี่ยจะทำให้สถานภาพของสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้คงอยู่ในระดับเดิมหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่าเวลาที่เราพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเราจะต้องดูไปในระยะยาวไกลผมว่าการขอแก้ไขแบบนี้ทำให้สถาบันกษัตริย์นั้นเนี่ยนะครับไม่ได้ลดไปจากเดิมหรอกอยู่ในระดับเดิมแต่เป็นระดับที่สอดคล้องกับหลักการในทางประชาธิปไตย เป็นที่ดำรงอยู่อย่างสง่างามในประชาคมโลก มันเป็นการในด้านหนึ่งถ้าเกิดเราจะพูดในแง่หนึ่งคือว่าเป็นการทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยเรานั้นเนี่ยนะครับไม่ได้รับการยอมรับเพียงแต่ภายในแต่หมายถึงทั้งหมดในโลกนี้ เขาจะเห็นตัวกฎหมายที่คุ้มครองว่าได้เกณฑ์เนี่ยนะครับเหมือนกับที่อื่นๆที่เขาทำกันประเด็นอยู่ตรงนี้
กลุ่มนิติราษฎร์เสนอแก้ไขกฎหมายมาตรานี้เพื่อการคงอยู่ของสถาบันมากกว่าการล้มล้างใช่ไหมคะ
ถูกต้องฮะแล้วพูดถึงสถาบันนะฮะ เราพูดถึงตัวสถาบันกษัตริย์สถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันเนี่ยต้องดำรงอยู่ไปตลอด ตัวบุคคลในสถาบันเนี่ยนะฮะ มาแล้วก็ไปถูกไหมฮะอันนี้เป็นธรรมชาติของโลกธรรมชาติของมนุษย์แต่ว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเรา รักสถาบันเราอยากจะให้สถาบันเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่เชื่อมอดีตกับปัจจุบันและไปในอนาคตเป็นสิ่งที่รักษาไว้ซึ่งจารีตบางอย่างของสังคมถูกไหมฮะเราก็ต้องรักษาตัวสถาบันเอาไว้แต่การรักษาเอาไว้เนี่ยมันจะต้องปรับนะฮะให้มันเหมาะสมแก่กาลสมัยด้วย สิ่งไหนก็ตามเนี่ยนะครับซึ่งมันคงอยู่สถิตนิ่งๆเนี่ยนะไม่ปรับตัวให้ไปกับกาลสมัยเนี่ยมันก็ลำบากถูกไหมฮะในการที่จะคงอยู่ไปได้ตลอด ลองดูลองคิดไปยาวๆดูเจตนาของเราให้ดีๆนะฮะอย่าคิดแค่ชั้นเดียวง่ายๆว่าเราแก้กฎหมายอันนี้ลดโทษแล้วเนี่ยมันจะเท่ากับลดทอนพระเกียรติยศพระมหากษัตริย์อย่าคิด simple แบบนั้นนะแต่คิดในเชิงภาพรวมที่เชิงโครงสร้างที่เชิงสถาบันแล้วจะเห็นเจตนาของเราและดูสิ่งที่เราเสนอแก้ว่าเราเสนอยังไงดูด้วย
หรือว่านี่เป็นเพียงขั้น